ลุงกิจวอสังประภัยแล้วก็น่ารักสจ.โต้งปราจีน75 ครั้งชนะ55 แพ้ 20 ครั้งส่วนฝ่ายน้ำเงินปาฏิหาริย์พอหลักบุญครับนายสิทธิชัยคำหลอมนะครับ22 ปีจากอุบลราชธานีครับหัวหน้าคณะผู้จัดการผู้สนับสนุนท่านเดียวกันเลยครับเสี่ยวุฒิพอหลักบุญนะครับคุณณัฐวุฒิสมใส ปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพอหลักบุญครับนักชกในดวงใจนี่ครับดาวดังเลยครับแชมเปี้ยนปังตอพอหลักบุญแล้วก็ชายล่าพอหลักบุญครับ <laughs> โอ้โหยอดมวยทั้งนั้น70 ครั้งชนะ 42 แพ้ 15 แล้วก็เสมอ 3 ครั้งครับ
มาแล้วครับคู่เอกนำรายการของเรานะครับพิสูจน์ฝีมือไฟแตกหักนะครับซ้ายของยอดธงกับขวาของปาฏิหาริย์นะครับยอดธงนี่ดูจะได้สูงได้ลอยกว่าหน่อยนะครับแล้วไฟนี้นี่ไม่หนีด้วยนะครับค่อยๆขยับเข้าไป สายรูปร่างหมัดขวาแย่เอาไว้แล้วก็จะมีซ้ายดูว่าปาฏิหาริย์ก็ยังไม่รีบร้อนแล้วครับ
ไฟแดงวันนี้นะครับเทียบรามอินทรานะครับตัวแทนของสจ.โต้งปราจีนถอดมงคลด้วยนะไฟแดงยอดธงนะครับสจ.โต้งปราจีนน้ำเงินปาฏิหาริย์พอหลักบุญ แดงซ้ายเอาขวาไปน้ำเงิน ชกกันในพิกัดน้ำหนัก129 ปอนด์นะครับคู่นี้129 ปอนด์ก็ในรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทนะหรือว่าจูเนียร์ไลท์เวทนะฝ่ายแดงก็คือยอดธงซ้ายอ่ะมวยซ้ายเนี่ยเขาบอกว่าจะกินเหลี่ยมมวยขวาแต่ว่าอะไรนะก็ไม่แน่ นะกรรมการผู้ชี้ขาดสมาร์ทจันทคล้อยนะครับ นี่แหละครับเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชในเรื่องคู่มวยแล้วเนี่ย ก็ แฟนชอบแบบไหนนี่จัดให้ดูดีตลอดเลยประธานบริษัทเพชรดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดนะครับเสี่ยเนาแล้วก็ท่านดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์นี่เป็นผู้สนับสนุนกันตลอดเลยทีเดียวแล้วก็อย่าลืมว่านึกถึงโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับ 026626555 จากเคมอเตอร์นะครับทุกรุ่นของโตโยต้านี่ไม่ต้องห่วงเลยนะ สวยทน นะสง่าขับและสบายใจนะครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ แล้วก็ ศูนย์ก็เยอะด้วยนะโอ้โหนี่ ก็นึกถึงโตโยต้าต้องเคมอเตอร์แล้วกัน ฝ่ายแดงยอดธงน้ำเงินปาฏิหาริย์ ชอบคู่มวยแบบไหนอย่างไรนะครับแจ้งมาที่ ในนามของเพชรดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นนะครับหลายๆท่านก็ ช่วยกันเรียกว่า คือช่วยกันดูให้ละเอียดถี่ถ้วนหมด นะจะเป็นเสียเนา นะประธานบริษัทเพชรดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดนะครับแล้วก็ณัฐเดชในเรื่องคู่มวยเนี่ยนะและผู้ที่สนับสนุนก็ท่านดร.พงษ์ด้วย แล้วก็โตโยต้าเคมอเตอร์หมดยกก่อนครับ
นี่แหละครับแล้วก็พี่เตลำไซนะครับ ครอบครัวเพชรยินดีของเราครับฝากย้ำมาเลยครับโอ้โหรายการนัดดีครับที่จังหวัดสิงห์บุรีแหละครับ ก็เป็น รายการที่เฟ้นหาดาวรุ่งนะครับเพื่อเข้ามาสู่วงการมวย แล้วก็เข้ามาในสายศึกของเพชรยินดีแหละครับเป็นมหกรรมมวยไทยงานกินปลาและของดีเมืองสิงห์บุรีครั้งที่ 29 นะครับศึกดาวรุ่งเมืองสิงห์บุรีบวกเพชรยินดีครับจะมีแข่งขันกัน 3 วันเลยนะครับตั้งแต่วันพุธ ที่ 27 ธันวาคม 28 ธันวาคมจนถึงวันศุกร์ที่ 29 ธันวาคม 3 วันซ้อนเลยนะครับที่เวทีมวยชั่วคราวศาลากลางจังหวัดสิงห์บุรีหลังใหม่นะครับก็ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาของจังหวัดสิงห์บุรีสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดสิงห์บุรีก็เนี่ยครับประกบคู่มวยโดยชมรมมวยสิงห์บุรีนะครับ3วันเลยครับวันพุธที่ 27 นะครับพฤหัสบดีที่ 28 แล้วก็ศุกร์ที่ 29 ธันวาคมครับมหกรรมมวยไทย งานกินปลาและของดีเมืองสิงห์บุรีครั้งที่ 29 ศึกดาวรุ่งเมืองสิงห์บุรีบวกเพชรยินดีนะครับเรียนเชิญครับเรียกว่าคู่มวยนี่10 กว่าคู่นะครับ10 กว่าคู่ทุกวันเลยเริ่มมวยเริ่มชกเวลา 1 ทุ่มตรงนะครับเรียนเชิญครับที่สิงห์บุรีครับนัดใหญ่นัดดีครับ
เอาละครับค่อยๆขยับเข้าหานะครับยอดธงรูปร่างได้สูงได้ลอยหน่อยนะครับมีเตะซ้ายต่อยซ้ายปาฏิหาริย์ชกในเกมตั้งรับแต่ว่ามีแข้งนี้คอยโต้ตลอดนะครับหมัดนี่ก็คอยบวกด้วยเอาแลกกันแบบนี้นะครับซ้ายกับขวานะครับทั้งแข้งทั้งหมัดใครจะแม่นใครจะเร็วกว่ากันล่ะครับ
อ้าวแดงยอดธงน้ำเงินปาฏิหาริย์ซ้ายเจอซ้ายนะครับ ขวาไปยอดธง ปาฏิหาริย์ไล่มาถีบยันไว้ อ้าวขยับมาอีก ซ้ายเจอซ้ายนะครับอ้าวขวาสวยของยอดธงสจ.ตรงปราจีน ลุ้นอยู่ที่จังหวัดปราจีนด้วย เทียบรามอินทรานะครับถอดมงคลอ้าว มีแน่เสร็จเสยข้างบนข้างบนหนุ่มบางกะดีอ้าว ขยับมาต่ออีก ติดไป ติดไปอีก ขยับมาอีก อีกนิดนึง ยังไม่ทำกันนะครับ ยอดธงมีตีนหน้าด้วยนะตีนหน้า ทำงานได้อัตโนมัตินะครับยอดธงมีลูกถีบด้วย น้ำเงินปาฏิหาริย์ต้องบู แต่เข็มละ500ด้วยนะอันตซินเนี่ยก้านคอ 10,000 ด้วยนะครับ เป็นผู้ที่เริ่มมาส่งเสริมศิลปะแม่ไม้มวยไทยกันมาตลอด แล้วก็ต้องขอบคุณทั้ง นี่จิวเจิ้งปูเซินเจียวหนังด้วยนะ ขยับมานึกถึงโตโยต้ายาขาดนะต้องโตโยต้าเคมอเตอร์02นะครับ662 6555จากเคมอเตอร์โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับทุกรุ่นของโตโยต้าเนี่ยโอ้ คุณไปจองได้เลยนะสบายเอาไม่แกะกล่องทั้งนั้นเอาต่อยหนึ่งหมดยกหมดยกหมดยก
คอนดีออกไซด์ขอบคุณท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดรถกระบะมิตซูบิชิไททันพร้อมด้วยบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินพร้อมด้วยแป้งโยคีในรัศมีวงกลมขอบคุณคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
มาแล้วครับยกที่3ออกมาเปิดเกมเร็วขึ้นแล้วนะครับปาฏิหาริย์มีต่อยหมัดปล้ำในตีเข่าแต่ว่ายอดธงก็พยายามจะไล่แขนเอาไว้นะครับไม่ยอมไม่ตีง่ายๆเริ่มจะตีได้นี่เสียงเชียร์ก็มาเหมือนกันนะครับปาฏิหาริย์มาดูว่าจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่าโอ้โหแต่ว่ายอดธงนี่เวลาไล่แขนแล้วก็ทุ้งคืนก็เจ็บๆเหมือนกันครับ
อ้าวแดงยอดธง น้ำเงินปาฏิหาริย์เอ้าแลกเลยยอดธงซ้ายน่ารักมากเลยหน้าตา เสียบไปปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ก็น่ารักน่ารักเหมือนกันเอ้าฟันไปปาฏิหาริย์ เสียบไป ยอดธงถอยนิดนึงยอดธงแดงนะสจ.โต้งปราจีนนี่ ตีไปปาฏิหาริย์ แม่ยังนัวเนีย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 สมาจันทคอยนะครับยังไม่แยกเอ้าแยกก่อนเลยทีเดียว
<laughs> นี่ครับ ยก3ผ่านมาครึ่งทาง โอ้โหดูมายอดธงซ้ายนี่ครับปาฏิหาริย์ชักเครื่องติดแล้วครับนาย ดู มาสีเสื้อค่ายใหญ่ด้วยกันทั้งคู่มาแดงลูกศิษย์ท่านสจ.โต้งปราจีนน้ำเงินลูกศิษย์ของพี่วุฒิพอหลักบุญดูครับมาเสียบเข้าไปปาฏิหาริย์อุ้ยมีศอกอีกโอ้ยเสียหลักเสียหลักเสียหลักไม่ได้โดนอาวุธครับ
เอาละครับคู่นี้ถือว่าออกอาวุธทันกันเลยนะครับอาวุธมวยก็คล้ายกันด้วยนะครับทั้งแข้งทั้งหมัดทั้งศอกและวงในก็ไล่แขนตีกันไม่มีใครยอมใครชกกันมา2ครั้งรู้ทางกันเป็นอย่างดีนะครับยกนี้นี่ปาฏิหาริย์ออกมาเร่งเกมนะครับเบียดติดตลอดปล้ำในตีเข่าชวนทะเลาะไปเรื่อยครับ
อ้าวติดไปหาเรื่องหาเรื่องปาฏิหาริย์ แดงยอดธง ยอดธงอย่าหลวมนะอย่าหลวมนะอย่าหลวมนะ ปาฏิหาริย์แก ลุยแล้วอ่ะลุยแล้วหนักเบา หนักเบาไม่สนชนอย่างเดียวปาฏิหาริย์ ยอดธงแม่สจ.โต้งลุ้นเลยลุ้นลุ้นลุ้นอยู่ที่ปราจีนนะ วันนี้ไม่ได้มานะครับเจี๊ยบรามินทะมาถอดมงคลเอาล็อกไว้ แม่ เอาพลิกมาตีสวยลูกนี้นะครับโอ้โจกวัดเขาดูเอา ต่อมาซ้าย ปลายยกแล้วนะครับ แม่โอ้โหดื้อจริงๆปาฏิหาริย์หาเรื่องทะเลาะอย่างเดียวโอ้ตีไปเสียงเฮเริ่มมาต่อยไป หมดยกที่3นะครับ
8000 ผลิตภัณฑ์ไฮพอกเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอกบริษัท CP เมจิจำกัด ผลิตภัณฑ์นมเมจิ เจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่าย แล้ววันนี้จะขอบคุณนะครับ อุปกรณ์มวยยี่ห้อพราย ภายใต้การรับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอะคาเดมี่ส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันวันศุกร์ของเราในวันนี้ ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับ
เอาละครับยังคงเดินเหมือนเดิมนะครับปาฏิหาริย์ยกนี้นี่ออกมาเดินเร็วกว่าเก่าด้วยทีมงานบอกให้เบียดเลยนะครับเอามีหมัดนำไปจับปล้ำในยอดธงก็คอยไล่แขนเอาไว้ ดูนะครับไม่ยอมไม่ตีง่ายๆเหมือนกันเอาละครับเริ่มจะเบียดจะปล้ำได้เสียงเชียร์นี่ดังกระหึ่มเลยนะครับเกมการชกก็ถือว่ายังคู่ขี้สูสีกันเหลือเกินครับมวยคู่นี้
อ้าวยกนี้ยก4น้ำเงินปาฏิหาริย์ ซ้ายของยอดธง แม่แกกาดมวยสวยแต่อย่ายุบนะอย่าโดนหนักๆนะปาฏิหาริย์แกหาเรื่องอย่างเดียวอะ หนักเบาไม่สนยังชนอย่างเดียวปาฏิหาริย์ ล็อกไว้เอาตีได้แล้วอะ ตีได้ยังคาราคาซังกันอยู่สมาจันทคอยแกะแยก โอ้โหคู่เอกวันนี้นะครับอย่ากระพริบตานะซ้ายของยอดธงปาฏิหาริย์หาเรื่องทะเลาะยังติดตลอดหายใจรถต้นคอตีไป ยอดธงตีมาปาฏิหาริย์ตีไป อ้าวติด ซ้ายของยอดธง ปาฏิหาริย์เข้าใกล้เรื่อยไม่สนแล้วล็อกไว้ ล็อกไว้กรรมการยังไม่แยกตีได้ตีไป
โอ้โห นี่แหละครับ มาทำไมโปรโมเตอร์โบสมาให้เจอกันภาคแตกหักภาคที่3นี่ครับมาพลิกไปพลิกมาตลอดเลยครับเกมคู่นี้มาตอนนี้ยก4นี่ครับโอ้โหปาฏิหาริย์แม่เดินเร็วแต่ว่ายอดธงแม่ยอดธงแกก็เถียงโต้ทุกเม็ดเลยอาจารย์สมัครแกะแยกออกมาก่อนกลางเวทีครับ
ดูแล้วคู่นี้นี่น่าจะเบียดกันถึงชิงดำแน่ละครับเพราะมาถึงตอนนี้นี่ยังดูไม่ออกจริงๆนะครับปาฏิหาริย์ก็พยายามจะเบียดจะปั้มยอดธงก็มีไล่แขนแล้วก็แทงสู้เกมยังคู่ขี้สูสีแล้วครับแล้วก็ยังเดินต่อเนื่องด้วยนะครับปาฏิหาริย์ใครยุบใครย่นนิดเดียวนี่ถึงแพ้เลยนะครับมวยคู่นี้เพราะว่าอาวุธมวยนี่ขายกันจริงๆครับ
อ้าวติดตลอดปาฏิหาริย์ติดตลอดยอดธงซ้ายสวยอ้าวไม่ล้มแทงไปยอดธงต่อยมาปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ตีมา ตีไปเริ่มเฮเริ่มเฮ กรรมการแยกสมาจันทคอยเอาบุกอีกปาฏิหาริย์ยอดธงออกมาฟัน เสียบไปเสียบมาปาฏิหาริย์ตีไป แม่ปลายยกปลายยก ไม่รู้โอ้โหแรงขึ้นมาแรงขึ้นมาแรงขึ้นมา โอ้โหต่อยกันพลิกไปพลิกมาตลอด ปลายยกอีกนิดนึงอีกนิดนึงหมดยกที่4นะครับหมดยกที่4
คุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อยนะครับพร้อมด้วย JJ ปอซาวน่าร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นโดยคุณจิ้น JJ ขอขอบพระคุณครับ
สถานการณ์ชิงดำเลยนะครับปล่อยตัวออกมานี่โอ้โหปาฏิหาริย์ออกมาเดินต่อยหมัดแล้วก็ปล้ำในมาดูว่ายอดธงโอ้พยายามจะไล่แขนสู้แต่ว่ามาถึงช่วงนี้นี่ปาฏิหาริย์เริ่มจะเด้งตีได้เนื้อเนื้อเน้นๆครับ
อ้าวแดงยอดธงน้ำเงินปาฏิหาริย์ แม่ปาฏิหาริย์แกบีบพื้นที่เลยอะ บีบพื้นที่ตลอดชิด ไม่มีช่องว่างเข้าอีก ยอดธงซ้ายแม่ โอ้ล้มลูกนี้เสียอาการเลยนะครับ อ้าวยัง แค่นาทีเดียวเอาบุกอีกปาฏิหาริย์ชนอย่างเดียว ชนไป หนักเบาไม่สนขอชนอย่างเดียวฟันไป ปาฏิหาริย์เสียงเฮเริ่มมาแรง อย่าล้มนะอย่าล้มนะ นี่นะครับทูฟยูมวยมันวันศุกร์มันอย่างนี้ บุกหนักปาฏิหาริย์แทงไปยอดธงตีเอาขวาติด ยอดธงแดงน้ำเงินปาฏิหาริย์ ยอดธงออกมาขยับขยับซ้ายติด ปาฏิหาริย์ไล่ไล่ไล่ เอาซ้ายอีกดอกหนึ่งสองดอกแล้วนะแทงไปปาฏิหาริย์เอาแทงเอายอดธงเตะมา
โอ้โหดูครับมาใส่กันแบบนี้3ภาคพอหรือเปล่าครับ3ภาคพอไหมครับภาคที่3แบบนี้เดี๋ยวต้องถามโปรโมเตอร์หนุ่มโบ๊ทครับโอ้โห นี่ครับมา ดูครับต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับโอ้โหแล้วก็หนักใจ3ท่านนี่กรรมการให้คะแนนด้านล่างทั้ง3ท่านนี่แหละครับ ดู โอ้โหดูสถานการณ์ตอนนี้มันยังดูไม่ออกเลยครับผลงานยอดเยี่ยมด้วยกันทั้งคู่เลย
ดูว่าปาฏิหาริย์ในวงในก็ปล้ำตีได้แรงๆแต่วงนอกยอดธงก็มีแข้งซ้ายนะครับโอ้โหหนักๆแรงๆแล้วก็มาได้เหลี่ยมหักลงไปเอาละครับแต่ว่ามาถึงตอนนี้นี่ต่างฝ่ายต่างมั่นใจด้วยกันทั้งคู่นะครับโดยเฉพาะทีมงานของทั้งสองฝั่งบอกพอแล้วนะครับเดี๋ยวก็รู้นะครับว่าใครจะคิดถูกหรือคิดผิดครับ
นี่นะครับทูฟยูนะครับมวยมันวันศุกร์โอ้โหนี่ ทีม แต่ละท่านแต่ละท่านนี่มาลุ้นกันเต็มเหยียดเต็มเกเลยแล้วนะครับ ข้ามมาใบที่สอง อึดอึด อึดใบสุดท้าย ไปไหน ไปไหน ไปไหนกันแน่ โอ้ออกเสมอเลยนะครับออกเสมอเลย ไฟแดงยอดธงสจ.ต้องประจีนกับปาฏิหาริย์พอหลักบุญกูเอกวันนี้นะครับเสมอกันครับ โอ้โหต่อยกันมันมากๆเลยอ่ะ
นี่ครับนี่ครับ